พรุ่งนี้ค่ะจะมีการประชุมคณะทำงานร่วมไทยกัมพูชาหรือ Joint Working Group ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะคะเพื่อหารือเรื่องการปรับกำลังทหารออกจากเขตปลอดทหารทางฝ่ายไทยเตรียมที่จะเสนอว่าควรจะต้องเก็บกวาดทุ่นระเบิดบนเขาพระวิหารให้เสร็จสิ้นก่อนที่จะปรับกำลังตามคำสั่งของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศค่ะ เสนาธิการกองทัพไทยพลเอกวรพงษ์สง่าเนตรหัวหน้าคณะทำงานร่วมฝ่ายไทยหรือ JWG จะร่วมประชุมกับพลเอกเนียงพาดรัฐมนตรีช่วยกลาโหมของกัมพูชาทำหน้าที่หัวหน้าคณะ JWG ฝ่ายกัมพูชาในวันพรุ่งนี้เพื่อหารือในเรื่องการปรับกำลังทหารจากเขตปลอดทหารที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลกกำหนดให้มีการปรับกำลังเพื่อลดการเผชิญหน้าบนเขาพระวิหาร นายทหารไทยที่ร่วมอยู่ใน JWG เปิดเผยว่าฝ่ายไทยจะเสนอให้มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดบริเวณพื้นที่เขตปลอดทหารให้เสร็จสิ้นก่อนที่จะปรับกำลังตามคำสั่งศาลนะคะโดยไทยพร้อมให้ชุดเก็บกู้กับระเบิดทำงานในพื้นที่ได้ทันทีค่ะ